ขอกราบสวัสดีนะครับขอกราบสวัสดี FC ผู้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้มีโอกาสกดหัวใจมาโดยตลอดผู้มีโอกาสกดแชร์นะครับ ผู้มีโอกาสติดตามทุกท่าน ด้วยความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ทางอู่ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด จะมีโอกาสจะส่งโอรสแทรกเตอร์6640นะครับคัน new นะคันนี้ปี 97 เอกสารเรียนเต็มรับพร้อมโอนนะครับเราก็โอนให้ลูกค้ากันก่อน รายการเช็คมากมาย อยากให้ทุกท่านมีโอกาสได้เปรียบเทียบการจัดซื้อรถ ราคาขายคันนี้ 730,000 บาท ว่า 730,000 บาทเช็คอะไรบ้าง เพราะว่า รถแทรกเตอร์นะมันเป็นรถเก่าบ้าน ยังไงก็ได้ซ่อมอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเช็คดีขนาดไหนมันก็มีโอกาสที่จะเช็คนิดหน่อยทีนี้ถ้าไม่เช็คเลย การจัดซื้อราคาไหนแบบไหน คนซื้อต้อง พินิจวิเคราะห์พิจารณา มาดูว่า 730,000 ผมเช็คอะไรบ้างมีมูลค่าเท่าไหร่ที่เช็ค นะครับคันนี้เป็นรถเช็คของเรา 6640 คัน new ปี 97 เลี่ยมพร้อมโอน เริ่มตั้งแต่นะครับคันนี้มาดูคันนี้มาดูตรงนี้ก่อน เปลี่ยนปากใบมีดล่างใหม่นะครับตัวนี้ก็2,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้2,000 กว่าบาทแล้วนะครับให้ดูไปทีละอย่าง เปลี่ยนซิลกระบอกใบมีดใหม่นะครับตัวนี้ก็300 กว่าบาท เช็คระบบดุมคานหน้านะครับเช็คดุมล้อหน้า ซ้ายดุมล้อหน้าขวาเปลี่ยนซิลเล็กซิลใหญ่ นะครับทำระบบเพลาให้ปลดด้วยนะครับ เห็นไหมครับเช็คดุมนะครับทีนี้ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับหม้อน้ำใหม่640หมื่นกว่าบาทนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ ทำเครื่องยนต์ใหม่ ทำเครื่องยนต์ให้ใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่ นะคันนี้เช็คปั๊มโซล่าฉีดใหม่ครับมาดูใกล้ เปลี่ยน AC ใหม่เห็นไหมครับนี่ AC ใหม่กรองโซล่าใหม่ไดสตาร์ทใหม่เห็นไหมครับ AC ใหม่กรองโซล่าใหม่ไดสตาร์ทใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่ คันนี้เช็คระบบเกียร์ใหม่นะครับเปลี่ยนเกียร์1เกียร์2นะครับเปลี่ยนเกียร์1เกียร์2เปลี่ยนปลอกเลื่อนเช็คระบบเกียร์ใหม่เห็นไหมครับเช็คระบบเกียร์ใหม่ นะครับต่อไป เปลี่ยน ไส้กรองนะครับไส้กรองเล็กใหญ่นะครับกรองแห้งใหม่นะครับ เปลี่ยนไส้กรองเล็กใหญ่ใหม่แห้งทีนี้ก็เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่นะครับเปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่หมวกเบรกสองข้างใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ปรับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถัง นะครับน้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังเช็คระบบปั๊มแดงใหม่ที่สำคัญ ได้ปั๊มขาใหม่นะครับมาดูปั๊มขาใหม่ครับผมปั๊มขาใหม่นะครับผม นั่นเห็นไหมครับ ปั๊มขาใหม่กรองไฮดรอลิกใหม่รายการเช็คมากมายมูลค่าเท่าไหร่ท่านจดไว้ครับจดเลยจด1 2 3ที่ผมได้มาแล้วจะรู้ว่าเยอะขนาดไหน เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่เช็คระบบเฟืองท้ายใหม่ปรับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังเช็คระบบปั๊มแดงใหม่กรอง โซล่าไอ้กรองไฮดรอลิกใหม่นะครับปั๊มขาวใหม่ต่อไป เบาะใหม่นะครับผม ได้เบาะใหม่หลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่นะครับมีไฟ8ดวงไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมีระบบเตือนให้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับ FB นะครับ120นะครับระบบสีใหม่ระบบไฟใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ เห็นไหมครับเยอะแยะมากมายเห็นไหมเบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่บังโคลนใหม่นะครับเห็นไหมครับบังโคลนใหม่เห็นไหมครับนี่ครับดูใกล้ๆบังโคลนใหม่นะครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่บังโคลนหลังคู่ใหม่ ยางหน้าใหม่นะครับยางแค่ห้าง4เส้นเห็นไหมครับนี่ ยางยี่ห้อสโตน ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ ยางใหม่4เส้นแท้ห้าง ที่พูดมาครับมูลค่าเท่าไหร่ราคาขายไปแค่ 730,000 บาท นะครับเห็นไหม 730,000 บาทรายการเช็คมาใหม่คันนี้ได้ชุดใบมีดไคหลีนะคันนี้ดูครับนี่ครับมาดูครับมาดูด้านนี้ดูด้านนี้ นี่ครับใบมีด สวยใช้ได้คานครับคานสวยใช้ได้เลยครับผม ใบมีดสวยคานสวยครับมาดูด้านนี้ครับผมเห็นไหม นะครับกรองอากาศชุดเดิมแต่ว่าล้างทำความให้อย่างแจ่มเลยครับผม เนี่ยเห็นไหมครับมาดูครับมาดูแล้วทีเนี้ย คันนี้ลูกค้าสั่งเป็น หางสามนะครับก็ได้ใบใหม่ทีนี้ก็โซ่ข้างใหม่ใช่ไหมมาดูดิ โซ่ข้างสองข้างใหม่เห็นไหมครับแขนกลางใหม่เห็นไหมครับผม โซ่ข้างใหม่ สองข้างแขนกลางใหม่ตัวหมุนซ้ายขวาหมุนได้ปรับได้มาจากรถเดิมๆสวยๆคันนี้มีโอกาสส่งนะครับ อำเภอจักราชนครราชสีมา อยากได้รถไว้ใช้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคามีให้ตั้งแต่ ผู้ซื้อเลือกมาเลยอยากได้คันไหน6640คันนี้นะครับ6640คันอยู่ตัวนี้ 730,000 บาทรายการเช็คตามนี้สนใจทักมา 0862415156 ยินดีรับใช้ ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้วันนี้ สวัสดีครับผม